คือต้องยอมรับนะว่าประเด็นของคดีของนายกเศรษฐาเนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็มองกันแบบสมมุติว่ากันไปแล้วไงใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
สมมุติว่านายกเศรษฐาต้องหลุดจากเก้าอี้จริงๆเนี่ยก็เรียกว่าคิดเผื่อกันล่วงหน้าเลย
ค่ะ อ่า
ว่าแล้วใครจะมาเป็น next prime minister ใช่ไหมคะเป็นคนต่อไปซึ่งเอาจริงๆแล้วแทบทุกคนเลยนะก็มองไปที่ท่านเลย
ค่ะ ท่านอนุทิน
ท่านอนุทินชาญวีรกูลว่ามีโอกาสแล้วก็มีความพร้อมมากกว่าใครทีนี้
ค่ะ นะ
ส่วนตัวท่านอนุทินเองเนี่ยท่านก็พูดอย่างถ่อมตนมาตลอดนะ
เราก็ยืนยันในการรักษากฎกติกามารยาทพูดง่ายๆว่าไม่เคยหวังที่จะเป็นนายกส้มหล่นนะคะ
อืม ใช่
รอบนี้เนี่ยไปลงพื้นที่คู่กันค่ะ ท่านเศรษฐากับท่านอนุทินลงพื้นที่สุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสแล้วก็รัฐกาลันตันมาเลเซียด้วยนะคะ ไปพร้อมกับรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีจังหวะให้ได้ให้สัมภาษณ์กันค่ะก็ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงเนี่ยแหละกระแสว่าคุณอนุทินเป็นนายกสำรองเนี่ยคุณอนุทินนั่งอยู่ข้างๆก็หัวเราะนะคะแล้วก็บอกว่านั่งตัวลีบอยู่อย่างนี้เลยขณะที่ท่านนายกก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเราคุยกันตลอดเวลา
อืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกอย่างว่าไปตามกลไกนะคะผมกับอนุทินท่านอนุทินเนี่ยรู้จักกันมานานไม่ต้องมาอธิบายให้ฟังไม่มีการน้อยใจท่านนายกบอกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่มีอยู่แล้วคุณอนุทินก็สบายใจอยู่แล้วเรื่องการเมืองก็ส่วนการเมืองไปนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดนะก่อนเข้ามาการเมืองเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้แต่ท่านอนุทินคงทราบอยู่แล้วว่าจะมีเรื่องแบบนี้ตลอดเวลาก็ถือว่ามันก็มาจากเรื่องคดีนะคะที่จะถูกตัดสินวันที่สิบสี่นี้แต่อย่างที่บอกไปว่าสามร้อยสิบสี่เสียงหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยฉะนั้นมีความมั่นคงอยู่แล้วในตัวของมันเอง
อืม
ผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสข่าวนะคะที่ว่าจะมีแนวโน้มมีพรรคอื่นเข้ามาเพิ่มด้วยหรือไม่นะคะซึ่งคุณเศรษฐายืนยันว่าไม่มีการพูดคุยเพราะสามร้อยสิบสี่เสียงมั่นคงอยู่แล้วนะคะแล้วก็บอกว่าให้แบบคุยกันบนเหตุและผลจะดีกว่า
อืม อือหือ